คุณเคยตกอยู่ในสภาพแบบนี้หรือเปล่ารถคันหน้าขับทิ้งระยะมากมากในขณะที่ถนนด้านหน้าโล่งทำให้เสียพื้นผิวจราจรและหากหลายๆคนปฏิบัติเช่นนี้จะก่อให้เกิดผลกระทบต่อการใช้รถใช้ถนนการขับทิ้งระยะมากๆมีผลเสียมากกว่าที่คิดเมื่อคุณขับรถทิ้งระยะมากๆรถคันหลังจะพยายามแซงคุณขึ้นไป โอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการเฉียวชนก็จะมากขึ้นหากเกิดอุบัติเหตุกับรถขนาดใหญ่ความเสียหายก็ย่อมมากเกินกว่าที่คิดอุบัติเหตุจากการแซงซ้ายอุบัติเหตุบนท้องถนน80%เกิดจากพฤติกรรมของคนใช้รถใช้ถนนที่ไม่ถูกต้องเป็นอุบัติเหตุจากการแซงซ้ายถึง11.9%เรามาดูกันไหมว่า ทำไมถึงห้ามแซงสายเพราะในระยะห่างที่เหมาะสมช่วยให้คนขับขี่สามารถมองเห็นรถทางซ้ายและทางขวาได้อย่างชัดเจนแต่ในระยะที่รถขับเข้าไปใกล้หน้ามากขึ้นจะทําให้เกิดจุดอับสายตาระยะการมองเห็นโดยเฉพาะทางซ้ายจะลดลงจนมองแทบไม่เห็นรถด้านหน้าทางซ้ายได้เลยมุมมองที่จะทําให้เห็นมากที่สุดจะอยู่ทางขวาของคนขับการแซงขึ้นหน้าทางขวา จะปลอดภัยมากกว่าทางสายหาผู้ขับขี่พยายามปรับมุมให้เห็นทางซ้ายชัดขึ้นโดยการขับเบี่ยดทางจราจรด้าน้ายจะก่อให้เกิดอุาัเิเหตุกับรถที่จอดอยู่ไหลทางได้การแซงสายยังผิดพรบรจราจรปี2522หมวด2บาตรา45ห้ามมีให้ผู้ขับขี่ขับแซงสายเพื่อขึ้นหน้ารถคันอื่นด้านสายแล้วทำไม ยังมีผู้ขับขี่ทิ้งระยะมากมากอยู่บางคนโทรศัพท์ขณะขับขี่บางคนคิดว่าใช้ความเร็วเหมาะสมแล้วบางคนที่เลื่นที่นั่งติพดพวงมาลัยไม่มองกระจกหลังและบางคนมองหาเส้นทางโดยขาดความระมัดระวังการนั่งแบบชิดพวงมาลัยทำให้กระจกมองหลังอยู่ชิดระดับสายตาเพื่อมองไม่สะดวกบางคนก็จะเลือกที่จะไม่มองโดยไม่รู้ว่ามีรถตามหลังอยู่โดยเฉพาะบางคนที่มีรูปร่างไม่สูง ก้อนั่งชิดเข้ามาหาพวงมาลายัยเพื่อให้ขาเหยียบถึงเบรกและคันเร่งและเพื่อให้เห็นกระจังหน้าชัดเจนขึ้นทําให้มุมมองกระจกหลังเกินกว่า45องศาจากระดับสายตาต้องเงยศีรษะทุกครั้งเพื่อมองกระจกหลังเมื่อเปรียบเทียบกับคนที่นั่งในลักษณะปกติปรับเบาให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมทำตัวห่างจากพวงมาลัยในระดับที่พอดีวิธีการแก้ไขคือปรับเบาให้สูงขึ้น กรณีที่มองเห็นรถที่ขับตาม,มาแต่ไม่สนใจรถคิดว่าใช้ความเร็วได้เหมาะสมแล้วบางคนคิดว่าใช้ความเร็วตามกฎหมายกําหนดแล้วจะไม่สนใจรถคันอื่นว่าจะรีบแค่ไหนทําให้หลายคนที่ตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องเดือดร้อนกันทั่วหน้ารีบเดินทางไปสมัครงานต้องไปให้ทันเที่ยวบินเจ็บตัวรีบไปโรงพยาบาลหรือมีคนเจ็บในรถหรือภรรยาปวดท้องใกล้คลอดสถิติตำรวจจราจร ทำคลอดบนท้องถนนกว่า107ลายต่อปีเจรจรไทยสถิติการทำคลอดมากที่สุดในโลกแล้วเราควรทำอย่างไรในฐานะผู้ขับขี่กรณีที่เราวิ่งอยู่ช่องทางขวาสุดหรือช่องทางกลางเมื่อมีรถาม,มาให้เรารีบเร่งความเร็วขึ้นไปเพื่อลดช่องว่างาด้านหน้าให้อยู่ในระยะที่เหมาะสมกับความเร็วเมื่อเร่งความเร็วขึ้นเมื่อรู้สึกว่าใช้ความเร็วเกินควบคุมให้ใช้วิธีให้สัญญ,ญาณ แล้วจึงหลบเข้าช่องทางซ้ายด้วยความเร็วที่เหมาะสมแต่ถ้าคุณเป็นคนขับรถตามหลังรถคันที่ทิ้งพนรยารถคันอื่นที่ขับตามมาจะไม่ทราบสาเหตุคุณจะเปิดไฟกระพริบเตือนอย่างสุภาพขับรถคันหน้าไม่หลบทางควรให้สัญญาณไฟเลี้ยวซ้ายเพื่อเปลี่ยนช่องทางเพื่อรถ